อย่าลืมลูกทุ่งที่ขับรถไถ หน้า พี่ดำคำด้วยเหงื่อใคร
แม่เจี๊ยบเต้นแล้วสีจันเต้นแล้วลูกแล้วเต้นเต้นจะได้ติ๊บแล้วแล้วเต้นเต้นแล้วจะได้ติ๊บแล้วเต้นเต้น
หัวใจ ไม่ดำเหมือนคนชาวกรุง
เต้นลูกเต้น เดี๋ยวได้ติ๊บแล้ว
รถไถ ใจคอไม่ดี
เต้นโชว์แล้ว
แต่แฟนพี่ที่ไปเพื่อนกู
เต้นลูกเต้น
วัน
มันเหลือก็มาใช่
เจ้าเป็นเสือลืมป้าลุง น้ำกรุง
มาเด้อนี่ไปเติมเน็ตแป๊บนึง
ในเมืองกรุงเลื่อลอย
เหมือนบุญเหลืออยู่โน่นนะคะ
ไทยไล่จนผ่านมันหัก ที่กาน้องชัก พี่ก็ชักเศร้าซอย
เมตตาห่างเครื่องเมตตานักร้องได้นะคะห่างเครื่องก็นะคะยายแปรเลี้ยงวัว
ถ้า พี่ ตั้ง ตารอ
แล้วก็นะคะคุณยายบุญยืนช้างชราตาบอดนะคะ
คอย ที่น้องกลายไปเป็นเมียน้อยในห้างขายยา
โอ้โห นักร้องเสียงดี
ไปเรียนเสริมสวยทำไมตั้ง
นักร้องโดยนะคะพังน้ำฝนนะคะน้ำฝน
นา น ป้าลุงทางบ้านเฝ้าห่วงคอยหา
นี่ไงจัดให้แล้ว ถ่ายรูปมาด้วยจะแบรนด์แบบไหน
พี
ตาม่ที่เราบอกนั่นแหละ
นั่งคอยนับวันตั้ง
เอาเป็น กล่องนั่นแหละ
ตา จนยา
จากคุณแม่
คา
บ้านตาที่จะไม่ใส่เลาะไป
สูงขึ้นมาท่วมหัวที่
บ้านตาดอะ โค้งตาทิศเลี้ยวขวาที่มันทะลุบ้านตาดอะ
ครับขอบคุณมากครับ
เลาะทุ่งนานั่นอะ
โอ้
เลี้ยวขวาแล้วก็อยู่ซ้ายมือมีโรงช้างสองเชือก เลยร้านค้าไปอีกร้านหนึ่งก็จะเป็นโรงช้างซ้ายมือ นาซาขวัญใจนาซา ยายบุญยืนไม่ได้มาเลยนะคะมาแต่ควานนี่คุณตา นี่คุณตานะคะมีช้างสองเชือกนะคะพลายสมบูรณ์กับยายบุญยืนนะคะช้างชราตาบอด มี ใช่มีสาย จากคุณแม่จากคุณแม่ทราย
เชิญค่ะ
เอาตาอีกหนึ่งผลงานเพลง
แกมึงลอกมันมองลอกมึงหมดเลย
เมตตาได้นักร้องอีกเพลงหนึ่งนักร้องเป็นลมแล้วมั้ง
เป็นลมแล้ว
กินข้าวหรือยังตากินข้าวหรือยัง
ข้าวแล้วมาเลยครับ
ข้าวยังว่างนะคะข้าว ข้าวยังว่างกี่
ต้องเต้นต่อครับของดาวบ้านดอน คนขี่หลังควายเห็นตาลีขี่ไล่ควายมากับคนขี่หลังควาย
7 8 9 10 11 12 ข้าวเหลือ8กล่องนะคะข้าว
ใจจริงๆรักผู้หญิงหญิงก็ไม่สน เรามันคนจน
มันคนจนเต้นแล้วเด็กๆเลย
หน้ามน
เต้นอาติ๊บลงแล้วแรกอาติ๊บเร็ว
ไม่มอง
ยังค่ะคุณแม่นัตตี้
เรา คนจน ไหลเงินไหลเงินไหลทอง เราก็ไม่มองเพราะเราจน
เขาตาสมบูรณ์ก็ยังนะคะได้เฉพาะควานที่พาช้างมาค่ะคุณแม่
กระเป๋าแบน คนรวยรวยเขา
ได้เฉพาะควานที่พาช้างมาข้าว
ก็มาซื้อน้องด้วยเงินแสน เรามันคนจน
200 ให้คุณตาควาน้ยายบุญยืนนะคะเอาเป็นผลไม้หรือว่าอะไรคุณแม่เอ็น
ถึงไม่ได น้องเป็นแฟน คนมี เงิน
ผลไม้หรือว่าอะไรคะคุณแม่เอ็น
เขา ขี่รถเบนซ์รถแดง เราขี่หลังควายตามท้องนา
200นี่คือผลไม้ใช่ไหมแม่
หน้าคำฝนตกมา
เป็นหญ้าใช่ไหม
ต้องทำนาทำนาหน้าดำงานจะหนักไม่หวั่นทำทั้งวันแต่เช้ายันค่ำถึงจะเหนื่อยแค่ไหนทำเรื่อยไปไม่บ่น
จ้าคุณแม่จ้าได้จ้ะ
สักคำถูกเอ้ยเวรกรรม ไม่ทำก็ไม่มีกิน โอ้โชคชะตาวาสนา
วาสนาเราออกมาจน
เราเกิดมาจน ขึ้น ขึ้นมา น้ำตา มาไหลริน
1 2 3 4 5 6 8 จัง
จะมีสาวใด เห็นใจรักใครเกินขึ้น พอเป็นข้าคือรักเธอ เพียงคนเดียว ขอบคุณมาก
ผลไม้นะคะ
คุณแม่ของเราบ้านดอน ขอบคุณมากครับ
คุณยายบุญยืนเอา200คะแนนเอารายตา เอายา12มัดนะคะจากคุณแม่เอ็นโอเค12มัด12มัดจ้านะคะ
รับลักกี้ได้12มัด
คุณตาจากคุณแม่เอ็นนะคะให้12มัด นับให้หน่อยตาสมนึกแล้วก็ผลไม้เชือกละถุงของคุณแม่รัฐ หน้าร้านเชือกละถุงหยิบเลยเอาอะไร
ตายเลย ตายไม่เสร็จเลย
เฉพาะช้าง8เชือกนะคะ ขอบพระคุณคุณแม่รัฐนะคะขอบพระคุณค่ะแม่8เชือก8เชือก
ไอ้กี้
เอาเชือกละถุงนะคะ
เอานั่นอีก 5 6 7ไอ้อีกถึงหนึ่งป้าย
แบ่งกันเชือกละถุงจ้านะคะ
เอานี่ เอามาพี่เลย
จ้าเลยจ้าเลยจ้าเลย
เลยตัวละทุ่ง
เชือกละถุงเชือกละถุงนะคะขอบพระคุณคุณแม่รัฐนะคะ คุณตาน้ำฝนข้าวหนึ่งกล่องคุณตา
คุณตาลุง
คุณตาน้ำฝนรับข้าวหนึ่งกล่องจากคุณแม่นัตตี้
อันนี้นี่ผู้พันเอาไปให้ช้างคนนั้นคนละถุง
คุณตาจ้าดูคุณแม่นัตตี้ให้ข้าว
ครับขอบคุณมากครับคุณแม่ครับครับขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากๆครับ กองทัพมันเดินด้วยท้องครับคุณแม่ครับขอบคุณมากครับ
ไอเยอะไอเยอะไอเยอะกราบขอบพระคุณคุณแม่นัตตี้นะคะคุณแม่นัตตี้เมตตาข้าวให้คุณตาคุณแม่เอ็นเมตตายาให้ยายบุญยืนนะคะขอบพระคุณค่ะ
ขอบคุณคุณแม่มากขอบคุณคุณแม่มากครับ ครับ ครับขอบคุณมากครับ
จดไว้นะคะจ้าคุณแม่นะคะเดี๋ยวคุณตาน้ำฝนน่ะเห็นไหม
ขอบคุณมากๆครับ
ให้หน้าร้าน30 มัดคะแนนตาน้ำฝน300หางเครื่องแม่เจี๊ยบกับลูก200เย้ นะคะ จ้าคุณแม่เอ็นนะคะเดี๋ยวนะคุณแม่สุรีพร หน้าร้าน30มัดย่าแยกออกหน่อย หน้าร้าน30คุณแม่สุรีพร
อาจารย์นี่มันเอาไปอาจารย์กันนะ
30มัดนะคะ น้ำฝน
น่ารัก
300แม่เจี๊ยบ200 30มัดนะคะโยนให้หน้าร้านเลยนะคะโยนให้ช้างกินหน่อย
อยู่หน้าร้านเลย อาจารย์เลย
คะแนนตาน้ำฝนและเครื่องแม่เจี๊ยบ เมื่อกี้คุณแม่นัตตี้เอาข้าวออกหนึ่งนะคะข้าวจะเหลือ7นะคะข้าว ฝากคุณตาสมบูรณ์ด้วยนะ คุณตาน้ำฝนมารับติ๊บ
ครับครับขอบคุณมากครับ
แล้วหางเครื่องยายสมบูรณ์ยายบุญยืนล่ะ <laughs> อันนี้ น้ำฝนถือก่อนน้ำฝน
ครับครับครับขอบคุณมากครับ
แม่เจี๊ยบหางเครื่อง200เอาฝั่งหนุ่มๆว่าไงฝั่งหนุ่มๆสู้เขาสู้เขานี่เขาได้ติ๊บฝั่งนี้แล้วเขาเต้น
ไม่ ขอบคุณมากครับ
เขาได้ติ๊บแล้วต้องเต้นสู้เขาเด้อ ฝั่งช้างงา
ครับขอบคุณมากครับคุณแม่
อันนี้นะคะกราบขอบพระคุณคุณแม่สุรีพรนะคะเมตตาคะแนนให้นักร้องหางเครื่องของเรานะคะ
กราบขอบคุณ ครับครับครับขอบคุณมากครับคุณแม่สุริพรครับขอบคุณมากๆครับ
บุ ญหนุนนำสุขภาพแข็งแรงมีคะแนนล้นเหลือนะแม่จ๋ากราบขอบพระคุณค่ะคุณแม่สุรีพรนะคะ
ร่างกาย อายุมั่นขวัญยืนครับเจ็บจะได้ใครจะมีครับ
ครับ
รวยรวยเฮงๆครับคุณแม่สุริพร
เมื่อกี้ผลไม้8ถุงแล้วแจกกันครบแล้วเนาะ
จ้าจ้า
แม่เจี๊ยบได้กินไหมได้ไหมได้ทุกเชือกนะคะได้ทุกเชือกแล้วค่ะ
ได้ทุกเชือกค่ะคุณแม่
ฝั่งหนุ่มๆว่ายังไงฝั่งหนุ่มๆหนุ่มๆสี่เชือกหนุ่มๆหล่อๆว่ายังไงสู้เขาสู้เขา ตาน้ำฝนสู้กว่า <laughs> หนุ่มๆอย่ายอมแพ้ก็เด้อก็ได้ติ๊บคนละ300แล้วฝั่งนู้นว่ายังไง ฝั่งนู้นมีดีอะไรโชว์ได้นะโชว์โชว์โชว์โอ้โห <laughs> สู้เขาเด้อฝั่งนู้นสู้เขา